สวัสดียามสายๆ ค่ะเพื่อนๆ ตุ๋นค่ะ <laughs> ตุ๋นมะเขือยาวสองลูก ถั่วฝักยาวสองมัด เห็ด เห็ดอะหยังก็บ่ฮู้ น้องเขยซื้อมาหื้อ หอมหัวใหญ่ไปหัวนึ่ง กุ้งไปหกเจ็ดตั๋ว ตุ๊บพริก ตุ๊บกระเทียม ซีอิ๊วญี่ปุ่นเข้าไป ตุ๋นต่อ <laughs> อยากกิ๋นผัก ผักตุ๋น <laughs> อู้เถิงตุ๋นผัก มันก็จะมีอาหารฝรั่งเศส เมนูนึ่ง ตุ๋นผักนะเจ้า ตุ๋นผักสะปะ ตั๋วโชว์ ตั๋วชูก็คือมะม่วง บะเขือม่วงอะเจ้า จื้อรัตตาตุ้ย <laughs> รัตตาตุ้ย ตุ๋นผักตึงหม้อเจ้า <laughs> ก็มีรสชาติแปลกไปเจ้า เพราะว่าเฮาใจ๊ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะเจ้า รสชาติก็เค็มๆ เปรี้ยวๆ หอมๆ ลำเจ้า เดี๋ยวจะหื้อลูกอ่าน ตั๋วมันน้อย <laughs> ว่าเป๋นอะหยัง อุ๊ย ทำไว้เจ้า <laughs> หิวเมื่อไหร่ก็ได้กิ๋น <laughs> กิ๋นกับข้าวพ่อง กับขนมปังพ่อง <laughs> เดี๋ยวหมดหม้อนี้ก็จะเข้าสู่เมนูเห็ดเหมือนเดิมเจ้า <laughs> หั่นย่อยๆ หั่นย่อยๆ ใช้เวลาหน่อย <laughs> อันนี้เฮาก็ถ้าจะปอแล้วเจ้า เอาไว้เวลาจะกิ๋นก็ตักอุ่นแหม มันก็ เพราะว่าเฮาจะเก็บไว้ในตู้เย็น เขาจิ้มแหมกำละ จิ้มแหมรอบนึ่งละ ยมหมดแล้วจ้ะ อร่อย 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 โอเคเจ้า เรียบร้อย <laughs> แหม อย่างน้อยก็ 3 วัน <laughs> วันนี้ยังบ่กวาดบ้านเตื้อเจ้า เพราะว่าฝนก็หาหยุดไปตะกี้เนาะ <laughs> อึ๊บ อ๋อ ก็เดี๋ยวเคอรี่จะมาแหมเจ้านึ่ง มาละสองเจ้าละ <laughs> ปังขอน ปังขอนมาแล้วเจ้า